วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับหุ้นกู้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่คนไทยส่วนใหญ่ให้ความสนใจ เพราะว่าความเสี่ยงไม่สูงนะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอ ทางโลตัสเองนะครับเตรียมจะออกหุ้นกู้ครั้งแรกภายใต้เครือ ซี พี ด้วยนะครับแล้วก็ให้ดอกเบี้ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านไหนสนใจเดี๋ยวลองติดตามกันในรายละเอียดไปติดตามดูครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะหนึ่งในทางเลือกนั้นก็คือหุ้นกู้นะคะซึ่งหุ้นกู้ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะเป็นหุ้นกู้ของธุรกิจที่มีศักยภาพของประเทศไทยนั่นก็คือธุรกิจค้าปลีกยักษ์ใหญ่นะคะที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีก็คือ โลตัส นั่นเองค่ะนอกเหนือจากการทำธุรกิจค้าปลีกแล้วนะคะยังมีการบริหารพื้นที่ให้เช่าในศูนย์การค้าต่างๆทั่วประเทศอีกด้วยเชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักกันดีนะคะสำหรับชื่อ โลตัส แต่น้อยคนนักค่ะจะรู้จักว่าอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัดนะคะวันนี้เราจะมามองหาโอกาสการลงทุนและเติบโตไปพร้อมๆกับศักยภาพของธุรกิจค้าปลีกยักษ์ใหญ่นี้กันค่ะไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะกับคุณสมพงษ์รุ่งนิรัติสายประธานคณะผู้บริหารธุรกิจ โลตัส ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะไหนๆมีโอกาสได้มาพูดคุยกันแล้วค่ะอยากจะให้ช่วยเล่าภาพรวมของธุรกิจโลตัสในประเทศไทยณปัจจุบันนี้เรามีกี่สาขาแล้วคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าลูกค้าอาจจะคุ้นชินกับ โลตัส ค่อนข้างเยอะนะครับ
อือฮึ
ถ้าเรานับจนถึงช่วงประมาณครึ่งปีที่ผ่านมานะฮะ สามสิบ มิถุนายนเนี่ยเรามีสาขารวมทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สาขานะครับ
อืม
ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะประกอบประกอบด้วยสาขาขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ สาขา
ค่ะ
นะ ขนาดกลางคือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อีกประมาณ สองร้อยหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นขนาดเล็กๆนะครับ เรียกว่ามินิซูเปอร์มาร์เก็ตโกเฟชนะครับ กระจายกันอยู่ทั่วประเทศอีกประมาณเกินกว่า สองพัน นะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็เรียกว่าเกือบ สองพันหกร้อย
อือฮึ
นอกจากตัวร้านค้านะครับ ในร้านขนาดใหญ่ของเราเนี่ย เราก็จะบริหารตัวพื้นที่เช่าด้วยนะครับ ซึ่งพื้นที่เช่าเนี่ยก็จะกระจายอยู่ในร้านสาขา สองพัน สองร้อยหนึ่ง สาขาร้านใหญ่นะฮะ
ค่ะ
อีก ยี่สิบสาม สาขาเนี่ยเป็นสาขาที่อยู่ในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ แอล พี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองดูพื้นธุรกิจตรงพื้นที่เช่าเนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
กระจายกันอยู่ทั่วทั้งประเทศนะฮะ
อา
อันนี้คือธุรกิจที่อาจจะคุ้นเคยกันที่เรียกว่าออฟไลน์นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจออนไลน์ด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะ ก็คือออนไลน์ของเราเนี่ยมีบริการส่งทงส่งทันทีนะครับ ส่งในวันถัดไป นะครับซึ่งใช้ร้านของเราเนี่ยที่อยู่ในที่ต่างๆเนี่ยทำเลต่างๆเนี่ยเป็นตัวจัดส่ง เพราะฉะนั้นเรียกว่าเราทำธุรกิจออนไลน์ทั่วประเทศ นอกจากธุรกิจออนไลน์ที่เป็นแพลตฟอร์มเราเองเนี่ยเราก็ยังอยู่ในแพลตฟอร์มชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Grab นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รวมความได้ว่าถ้าธุรกิจของ Lotus ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นธุรกิจในรูปแบบของ Omni Channel นะฮะครอบคลุมทั้งเรื่องของการขายสินค้านะฮะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอาหารสดนะครับแล้วก็รวมไปถึงธุรกิจออนไลน์ด้วยครับ
ค่ะ อานะคะแน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเพราะอยู่ใกล้บ้านกระจายทั่วประเทศไทยด้วยนะคะและมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะ
ครับผม ครับ
ทีนี้มาบอกต่อค่ะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า
อือฮึ
ทำให้หลายธุรกิจล้มตายไปนะคะแต่ว่า
ครับ
โลตัสยังคงแข็งแกร่ง
ครับ
เราผ่านมันมาได้ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเราปรับตัวนะครับปรับตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะเข้าไปช่วยดูแลลูกค้าเนี่ยในช่วงที่ยากลำบากที่สุด
อืม ค่ะ
ผมว่าช่วงที่อาจจะยากลำบากที่สุดเนี่ยก็คือช่วงของล็อกดาวน์นะฮะที่เราเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเนี่ยให้ร้านค้าของเราเนี่ยเปิดบริการอยู่ตลอดแล้วก็รักษาความสะอาดนะฮะรักษาเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยให้ลูกให้ลูกค้ารู้สึกเข้ามาแล้วเนี่ยปลอดภัย
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าธุรกิจออนไลน์ของเราเนี่ยก็มีการเติบโตนะเพราะว่าเราต่อยอดเพิ่มศักยภาพแล้วก็ทำให้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยสามารถส่งตรงไปถึงลูกค้าโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านครับ
อืมนะคะแน่นอนว่ามันเป็นความแข็งแกร่งของเรานะคะในเรื่องของโลจิสติกก็ดีนะคะในเรื่องของการตอบโจทย์ลูกค้าที่พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ครับ
แล้วขีดความสามารถอื่นๆล่ะคะที่ทำให้เราก้าวมาจนอยู่ความแข็งแกร่งณปัจจุบันนี้อะค่ะ
คือ Lotus เนี่ยอยู่ในธุรกิจมา ยี่สิบแปด ปี
ค่ะ
นะฮะเราสร้างห่วงโซ่อุปทานเนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
อือฮึ
เรามีระบบศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยแปดแห่ง
ค่ะ
ทั่วประเทศซึ่งตรงนี้เป็นจุดเชื่อมโยงกับร้าน สองพันหกร้อย กว่าแห่งของเราเรียกว่าโลจิสติกนะฮะเรื่องของ distribution เนี่ยเราแข็งแกร่งมากนะครับสามารถส่งของต่างๆเนี่ยไปถึงลูกค้าเนี่ยถึงมือลูกค้าเนี่ยได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็ทั่วถึงกว่าคนอื่นนะเราครบครันแล้วก็ครอบคลุมต้องบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงคือการปรับตัวฮะ
อือฮึ
ก็คือเราต้องใช้ศักยภาพของเราเนี่ยปรับตัวให้เรานำสินค้าที่มีคุณภาพที่สุดเนี่ยให้กับลูกค้าเนี่ยในราคาที่เอื้อมถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนึกถึง Lotus เนี่ยมักจะนึกถึงว่าเออ Lotus เนี่ยครบครัน
อือฮึ
และที่สำคัญก็คือคุ้มค่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องสองตัวนี้เป็นศักยภาพสำคัญเลยที่เราจะต้องใช้เนี่ยในการต่อยอดธุรกิจต่อไปข้างหน้าครับ
ค่ะแล้วแผนในอนาคตล่ะคะที่เราจะตั้งเป้าการเติบโตไปณปัจจุบันนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของยอดขายและการเติบโตในอนาคตยังไงบ้างคะ
ผมอาจจะสรุปได้สี่ประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีสาขาเนี่ยเกือบๆ
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย สาขาอย่างที่ว่านะครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามแต่นะฮะมันยังมีจุดต่างๆเนี่ยที่ยังต้องลูกค้ายังต้องการให้เรามีร้านเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนในการเติบโตข้อแรกของเราเนี่ยก็คือการเข้าไปในทำเลต่างๆเนี่ยเพื่อบริการลูกค้าอย่างทั่วถึงมากขึ้นในเชิงภูมิศาสตร์ ในความตั้งใจของเราเนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยมาถึงเราได้ภายในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ค่ะ
และนั่นก็เช่นเดียวกันว่าเราก็ไปถึงลูกค้าได้ภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ซึ่งอันเนี้ยต่อยอดมาถึงการเติบโตข้อที่สอง คือการเติบโตออนไลน์
อืม
คือต้องยอมรับนะครับว่าต่อไปเนี่ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยต้องเข้ามีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเยอะมาก แล้วเราก็เชื่อว่า Lotus เนี่ยมีศักยภาพสูงมาก เพราะว่าเราเนี่ยมีร้านค้าที่พร้อมเป็น fulfillment center ให้กับลูกค้าอยู่แล้ว กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปถึงมือลูกค้าได้เร็วกว่านะได้สะดวกกว่าเนี่ยเป็นเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งของ Lotus ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการต่อยอดข้อที่สอง การต่อยอดข้อที่สามในเชิงเติบโต คือต่อยอดในเชิงเรื่องของพื้นที่เช่านะฮะเรามีแผนในการปรับปรุงพื้นที่เช่าของเราทุกแห่งเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าศูนย์กลางชุมชนอัจฉริยะ
ค่ะ
นะก็คือทำให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางชุมชนตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุด ต่อยอดด้วยการเพิ่มร้านค้าที่เหมาะกับชุมชนนั้นๆนะอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ยก็จะได้รายได้เรื่องของค่าเช่าเข้ามาด้วย แล้วการที่สี่ฮะต้องปรับตัวในเรื่องของสินค้าครับเพราะเราขายสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงไปมาตรฐานของคุณภาพสินค้าต้องดีขึ้น เราต้องสร้าง value added ของสินค้ามากขึ้นนะสร้างความแตกต่างนะด้วยสินค้าของเราเองนะครับซึ่งอย่างเช่นสินค้าที่เป็นตรายี่ห้อโลตัสเองเนี่ย
ค่ะ
ทำอย่างไรให้เป็นขวัญใจของลูกค้าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความคุ้มค่าครับ
โอ้โฮฟังแบบนี้แล้วนะคะเราพร้อมแล้วนะคะอยากจะเติบโตไปพร้อมๆกับ โลตัสด้วยนะคะวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสของคุณผู้ชมและท่านนักลงทุนแล้วค่ะเป็นที่มาของการออกหุ้นกู้ครั้งแรกในรอบกว่าสิบปีที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
รายละเอียดหุ้นกู้ตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็ก็ต้องบอกนะครับว่าหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ย ต้องต้องบอกว่าที่อันดับที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ลำดับความเชื่อถือนะของของบริษัทเนี่ยซึ่งประเมินโดยบริษัท Tris Rating นะครับซึ่งจริงๆทำเมื่อประมาณวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ประเมินนะครับเรตติ้งเครดิตขององค์กรแล้วก็ตัวหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยเป็นระดับ A บวกคงที่นะซึ่งเรียกว่าเป็นระดับของการลงทุนเลย
ค่ะ
การเสนอขายหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยเราตั้งใจให้เสนอขายแก่ผู้ลงทุนรายใหญ่แล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็หุ้นกู้เนี่ยก็ ออกมาก็จะมีสี่รุ่นด้วยกันนะครับตั้งแต่อายุน้อยจนไปถึงอายุมากนะฮะ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ปีนะซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีการนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นรุ่นกู้หุ้นกู้แบบสามปีนะสามปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามจนถึง สามจุ จุดสองห้า นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีรุ่น ห้า ปีนะครับก็จะเป็น สามจุดสาม จนถึง สามจุดห้าห้า นะครับแล้วก็รุ่นที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือ เจ็ด ปีนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้า จนถึง สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนนะครับก็จะมีการประกาศในเดือนตุลาคมอีกทีหนึ่งครับ
อ่า สนใจนะคะ แล้วรอติดตาม เดี๋ยวรายการของเราก็จะเอามาประกาศให้ด้วยนะคะ
ครับผม
นอกเหนือจากนี้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยนะคะ อยากทราบเหมือนกันว่าจะสามารถขอรายละเอียดนะคะ ไปศึกษาก่อน หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยจะไปขอรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราก็มีมอบหมายให้มีผู้จัดจำหน่ายนะครับผู้จัดจำหน่ายเนี่ยก็เป็นธนาคารชั้นนำนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยทางทางรายการก็คือจะขึ้นรายละเอียดให้รับทราบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงครับกับธนาคารที่เป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดครับ
ค่ะ เราวางแผนในการจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้นี่อยู่สักประมาณวันไหนคะ
น่าจะประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับก็อีกอีกแป๊บเดียวครับ
อา ค่ะ ค่ะ
นะฮะอีกแป๊บเดียวก็ก็คงได้ ได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สามารถจองซื้อกันได้ครับ
ค่ะนะคะ ถ้าหากว่าถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวรายการของเราจะเอารายละเอียดเพิ่มเติมเหล่านี้นะคะ มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ รายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ คุณผู้ชมสามารถติดต่อไปสอบถามขอข้อมูลเบื้องต้นมาศึกษารายละเอียดกันได้เลยแหละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ลงทุนรายใหญ่สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่าย แปด แห่งนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงให้มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคาร ยู โอ บี และบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรนะครับ ลองติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมดูนะครับ